สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Mogan จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูสูตร 100 ปี ร้านแปะเป๋ ตลาดน้ำบางคูลัด บางใหญ่ นนทบุรี ปักหมุดไว้เลยนะ เดินเล่นก่อนกินก็ได้ ที่จอดรถเยอะ จอดที่ศาลเจ้าใกล้ๆ ได้เลย ในตลาดมีทุกอย่างเลย สมุนไพร ผักผลไม้ถูกมาก เฟอร์นิเจอร์วินเทจสไตล์คุณพ่อคุณแม่ก็มี ของใช้ในครัว แม่บ้านสายเปย์ถูกใจแน่นอน เมื่อมาถึงร้านก็เข้าคิว สั่งจ่าย รับของ แล้วหาที่นั่งกินได้เลย ก๋วยเตี๋ยวธรรมดา 30 บาท พิเศษ 40 มีน้ำใส ต้มยำ เย็นตาโฟ เตาถ่านหอมมาก กลิ่นฟืนลอยมาเลย ร้านหยุดทุกวันพุธพฤหัส เปิด 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง ไปทานก๋วยเตี๋ยวกัน เราชอบต้มยำที่สุด ชามใหญ่มาก สีสันคือดี ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ตับหมูชิ้นใหญ่กำลังดี หมูสับคือได้ ใครชอบเกี๊ยวกรอบก็ add on เพิ่มได้อีก ฟินมาก เป่าก่อนเด้อ มันร้อนเลยล่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะ เผ็ดปุ๊บ จัดกาแฟโบราณปั๊บ แก้วละ 10 บาทเองนะ แก้เผ็ดได้จริง แก้วนี้คือตำนาน ก่อนกลับแวะให้อาหารปลาหน่อย ก็โยนไปเลยสิคะ นี่แหละ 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 ปลาเพียบ ทานอิ่ม เดินเพลิน ฟินสุดๆ จบคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อน ฟิว